สวัสดีค่ะ มาเที่ยวอีกแล้ว สมุทรปราการบางปู มาชมนก มาดูนก เขาให้อาหาร เขาอาหารให้ที่มือมันมาโฉบที่มือเลยนะคะ เนี่ย อากาศเย็นสบายมากเลย เนี่ย มี มีเปลวเปลวหมู มาแล้วเหยื่อล่อแล้ว มีเหยื่อล่อแล้ว ให้เหยื่อแล้ว <laughs> งับมือเลย
มี slow motion
ค่ะ เดี๋ยวมาโชว์ที่จานไขมันเลยมันรู้อาหารมัน เย็นสบาย มาเที่ยวกันนะคะ คนไม่เยอะ มาแต่เช้า ไม่ต้องมาวันเสาร์อาทิตย์ มาวันธรรมดา ตอนเย็นก็มีอาหาร ข้างนอกก็มีนะคะ ถ้าไม่อยากทาน ศาลาสุขใจ โอ้โห สุดยอดเลย ดูดูดูก็บินโชว์แล้ว ที่จอดรถก็เยอะแยะข้างนอก ถ้าจะมาทานอาหารก็นั่งรถกอล์ฟเข้ามา เขามีรถส่งถึงที่ ถ้าอยากจะมาพักผ่อนก็มีบ้านพักตากอากาศที่นี่ สามารถจองบ้านพักได้ข้างใน ถ้าเรา เอาอาหารมา เราก็สามารถมาปูเสื่อนั่งกินกันได้ข้างนอก ข้างนอกสะพานก็มีสนามหญ้าปู ให้นั่งกินตอนเย็น อาหารไม่แพงข้างนอกก็มีนะคะ อาหารตามสั่ง ราคาทั่วไป ก็ถือว่าใหม่สดเหมือนกัน มาเที่ยวกันนะคะ สมุทรปราการ ขอบคุณค่ะ